สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสู่หลักสิบล่าง ประจำงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้อาจารย์จะวางเป็นสิบล่างชุดพิเศษให้นะคะ วางทีเดียวสองสูตรเลยนะคะ แล้วก็เปรียบเทียบตัวเลขนะ เริ่มดูนะคะ สิบล่างสูตรที่หนึ่งนะคะ อ่า สูตรที่หนึ่งนะ อันจะเป็นแบบสองหลักนะคะ เราจะใช้หน่วยบนบวกสิบล่างคูณสอง ร้อยครั้งที่หนึ่ง สิบครั้งที่หนึ่ง หน่วยครั้งที่สาม ร้อยครั้งที่สี่ แล้วก็สิบครั้งที่สี่ มีค่าเท่ากับ x และบวกห้า แล้วอีกสูตรหนึ่งนะคะ ใช้สองตัวนะคะ คือแสนบวกหน่วยครั้งที่สอง แล้วก็บวกหนึ่งคงที่ มีค่าเท่ากับ x บวกห้า ทำเหมือนกันเลยเนาะ เดี๋ยวลองเคลียร์ไปทีละ ทีละงวดนะคะ เริ่มงวดที่หนึ่งเลย งวดที่ออกหนึ่งหก หนึ่งหกนะ อาจารย์จะย้อนไปแค่งวดเดียวนะคะ ก็คืองวดที่ออก แปดเจ็ดสอง ข้างล่างออกสามศูนย์นะคะ ตามนี้เลยเนาะ เราจะเอา แปดเจ็ดสอง แล้วก็สามศูนย์ เลขหน้าและเลขท้ายตามคำสั่งสูตรนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะดูฝั่งซ้ายให้นะคะ หน่วยบนเลขสอง สิบล่างสามสองเป็นหก ร้อยครั้งที่หนึ่งเลขห้า สิบครั้งที่หนึ่งเลขหนึ่ง หน่วยครั้งที่สามเลขสอง ร้อยครั้งที่สี่เลขแปด สิบครั้งที่สี่เลขเจ็ด เอาทั้งหมดนี้บวกกัน สองก็หกเป็นแปด บวกกับห้าเป็นสิบสาม สิบสี่ สี่บวกเจ็ดตัวนี้เลยนะ เป็นสิบเอ็ดได้หนึ่งนะคะ บวกห้าเป็นหก เพราะว่าสองตัวนี้บวกกันเป็นสิบ มัน มันมีค่าเป็นศูนย์นะคะ งวดที่หนึ่งนะได้หนึ่งกับหกนี่ออกหนึ่งหกนะคะ ออกหนึ่งหก ก็จะเข้าในแนวของหลักสิบที่เป็นเลขหนึ่งต่อมานะคะ สูตรที่สอง อันนี้จะเป็นสูตรที่สองนะ จะใช้แสนก็คือเลขสอง บวกหน่วยครั้งที่สองเลขแปด แล้วก็บวกหนึ่งคงที่ สองกับแปดเป็นสิบเนาะ เป็นสิบเอ็ดได้หนึ่งนะคะ หนึ่งบวกห้าเป็นหก จะได้เลขเดียวกันเลยค่ะ หนึ่งกับหกนะคะ สองตัว สูตรไม่เหมือนกันแต่ได้เลขเหมือนกัน ออกมาที่หนึ่งหกเหมือนกันนะคะ หนึ่งหกตรงนี้เลยเนาะ หลักสิบนะ สูตรนี้ก็เข้าไปนะคะ หนึ่งหก โอเคนะ อย่าลืมนะคะ ต้องบวก บวกหนึ่งคงที่ด้วยนะ เดี๋ยวต่อมาเรามาดูงวดที่สองเลย เป็นระยะสั้นๆนะคะ ระยะหวังผลนะ ต่อมา งวดที่ออกหนึ่งหก เรามาดูตัวแรกหลักหลักหน่วยบน หน่วยบนคือเลขห้า ตรงนี้ออกหกศูนย์ห้า สิบล่างก็หนึ่งหกเอา หลักสิบที่เป็นเลขหนึ่งคูณกับสอง สองหนึ่งเป็นสอง ร้อยครั้งที่หนึ่งเลขแปด สิบครั้งที่หนึ่งเลขหก หน่วยครั้งที่สามเลขเจ็ด ร้อยครั้งที่สี่เลขสี่ และสิบครั้งที่สี่เลขเก้า ทำการบวกกัน ห้า สอง แปดก็เป็นสิบห้า ห้ากับหกก็เป็นสิบเอ็ด หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด บวกกับสี่เป็นสิบสอง สองกับเก้าก็เป็นสิบเอ็ด ได้หนึ่ง บวกห้าเป็นหกออกหกสอง ก็จะได้เลขหกนะที่เป็นหลักสิบ ต่อมานะคะ แสนเลขเก้า หน่วยครั้งที่สองเลขหนึ่ง บวกกับหนึ่งคงที่เก้าสิบเป็นสิบเอ็ดนะ หนึ่งบวกห้าเป็นหกใช่ไหมคะ ตัวสูตรไม่เหมือนกันเนาะ แต่ว่า ตัวเลขได้เหมือนกันเลยค่ะ หนึ่งกับหกก็หนึ่งกับหก อันนี้หนึ่งกับหกก็หนึ่งกับหกเหมือนกัน ก็มาที่ หกสอง ก็เข้าไปนะคะ สูตรที่สอง ต่อมางวดที่สาม ตรงที่ออกหกสอง หน่วยบนเลขศูนย์ สิบล่างเลขหกคูณกับสองเป็นสิบสอง ร้อยครั้งที่หนึ่งเลขสอง สิบครั้งที่หนึ่งเลขหก หน่วยครั้งที่สามเลขศูนย์ ร้อยครั้งที่สี่เลขศูนย์ และสิบครั้งที่สี่เลขหก อ่ะ เรียบร้อยถูกต้องนะคะ สอง สองเป็นสี่ บวกหกเป็นสิบหมดไปนะคะ เหลือเลขหกตัวนี้ยกมาเลย หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด ได้หกกับหนึ่งออกหนึ่งหนึ่งนะคะ หนึ่งหนึ่ง ก็เลขหนึ่งก็เข้ามาที่หลักสิบ ต่อมาสูตรที่สอง เราจะใช้แสนก็คือเลขหนึ่ง สิบล่างหกนะคะ คูณกับ อ่า หก หน่วย หน่วยครั้งที่สองนะคะ แสนบวกกับหน่วยครั้งที่สองเลขสี่นะคะ หน่วยครั้งที่สอง แล้วก็บวกกับหนึ่งคงที่ สี่ห้าหก ได้หกนะคะ หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด ได้หกกับหนึ่งเหมือนกันเลยนะคะ หกกับหนึ่ง แล้วก็นี่ก็หกกับหนึ่ง ก็ออกมาที่หนึ่งหนึ่ง อันนี้ก็จะเข้าที่เลขหนึ่งในหลักสิบนะ อันนี้อาจารย์เทียบหลักสิบแบบสองสูตรให้นะคะ ต่อมางวดที่สี่ ตรงที่ออกหนึ่งหนึ่ง มาดูหน่วยบนเลขสาม สิบล่างเลขหนึ่งคูณกับสอง สองหนึ่งเป็นสอง ร้อยครั้งที่หนึ่งเลขสอง แล้วก็หน่วย สิบครั้งที่หนึ่งเลขหกนะคะ แล้วก็หน่วยครั้งที่สามเลขเจ็ด ร้อยครั้งที่สี่เลขหก สิบครั้งที่สี่เลขศูนย์ สามบวกสองเป็นห้า บวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดกับหกก็เป็นสิบสาม สามกับเจ็ดเป็นสิบ อ่ะ หมดไปแล้วนะ เหลือเลขหกตัวนี้ยกมาเลยนะคะ หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด ออกหกเจ็ดนะคะ เลขหกเนาะ หลักสิบ ชุดนี้จะเป็นการบวกเลขตัวแทนนะคะ ตัวจริงกับตัวแทน นี้เรามาดูตรงที่ออก หกเจ็ดเนาะ เอาหนึ่งหนึ่งเนี่ยนะมาทำให้ออกหกเจ็ดเราก็ดูหลักแสนเลขสอง บวกกับหน่วยครั้งที่สองเลขแปดบวกกับหนึ่งคงที่เป็นสิบเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่ง หนึ่งบวกห้าเป็นหกนะอันนี้หกกับหนึ่งแต่อันนี้หนึ่งกับหกนะคะแต่เป็นเลขตัวเดียวกันนะหนึ่งก็ชนหนึ่งหกก็ชนหกนะคะ ออกมาที่ หกเจ็ด ตัวนี้เลยนะ ต่อมา งวดที่ห้า ตรงที่ออกหกเจ็ด หน่วยบนเลขสองสิบล่างเลขหกนะหกสองเป็นสิบสอง ร้อยครั้งที่หนึ่งเลขสี่สิบครั้งที่หนึ่งเลขสามหน่วยครั้งที่สามเลขเจ็ด แล้วก็ร้อยครั้งที่สี่เลขเจ็ดสิบครั้งที่สี่เลขสี่บวกกันสองสองเป็นสี่เป็นแปด แปดกับเจ็ดนะเจ็ดสองสิบสี่เป็นสิบห้าเนาะได้ห้าบวกบวกสี่เป็นเก้านะเก้าบวกห้าคงที่เป็นสิบสี่ตามนี้เลยนะออกมาที่เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งนะ ต่อมาเรามาดูหน่วยบน หน่วยอ่าไม่ใช่เนาะแสนนะคะสูตรที่สองใช้แสนก็คือเลขสี่สิบล่างหกสองเป็น อ่าไม่ใช่แสนเลขสี่อาจารย์จะมาดูตรงนี้เรื่อยนะแสนเลขสี่นะแล้วก็หน่วยครั้งที่สองเลขเก้าแล้วบวกหนึ่งคงที่อันนี้ก็เป็นสิบเนาะเป็นสิบแล้วก็เป็นสิบสี่ ได้สี่บวกห้าเป็นเก้าอย่างเงี้ยสี่กับเก้า อันนี้ก็อันนี้เก้ากับสี่อันนี้สี่กับเก้าสี่ชนสี่เก้าชนเก้านะคะเหมือนกันเนาะเพราะว่ามันเลขตัวแทนเหมือนกัน ฉะนั้นเราก็เอาหลักสิบออกมาที่เก้าหนึ่งก็ได้เลขเก้าอ่านี่ค่ะ อันนี้เรามาดูงวดที่เราจะใช้อ่าอันนี้เป็นสูตรสั้นๆนะท่านผู้ชม เป็นงวดที่หก ตรงที่ออกเก้าหนึ่ง ดูสูตรแรกก่อนสูตรที่หนึ่งเอาหน่วยบนเลขแปดนะ บวกสิบล่างเก้าเนาะสองเป็นสิบแปด เก้าคูณสองเป็นสิบแปดนะร้อยครั้งที่หนึ่งเลขห้า สิบครั้งที่หนึ่งเลขสองหน่วยครั้งที่สามเลขสองร้อยครั้งที่สี่เลขสองแล้วก็สิบครั้งที่สี่เลขเก้านะตามนี้เลยเนาะ ตรงร้อยครั้งที่ สี่กับสิบครั้งที่สี่ก็สองกับเก้าอาจารย์ก็ไล่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะสองกับเก้าแล้วทำการบวกกันแปดกับแปดก็เป็นสิบหกนะเลขหก กับห้าก็เป็นสิบเอ็ด หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามกับสองเป็นห้า เป็นเจ็ดเนาะเจ็ดกับเก้าก็เป็นสิบหก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดได้หกกับหนึ่งนะคะ อ่าหกกับหนึ่งแล้วมาดูอีกสูตรหนึ่ง เราจะใช้แสนเลขเก้า หน่วยครั้งที่สองเลขหกแล้วหนึ่งคงที่อันนี้เป็นเท่าไหร่สิบเป็นสิบหกนะได้หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดได้เหมือนกันเลยนะคะหกกับหนึ่งทั้งหมดหกงวดที่อาจารย์ทำมาให้สูตรไม่เหมือนกันแต่ตัวเลขได้เหมือนกันหมดทุกทุกงวดเลยนะคะเพียงแต่บางครั้งสลับตำแหน่งกันอันนี้เก้าเป็นอันนี้สี่แต่พอมันบวกห้าได้เก้าอันนี้บวกห้าก็เป็นสิบสี่แบบนี้นะคะ ที่เราก็ลองมาเช็คดูใครชอบแนวทางของเลขหกก็ว่าไป ใครชอบแนวทางของเลขหนึ่งก็ว่ากันไปนะคะ อ่าตามนี้เลยเนาะเราจะรอผลว่าระหว่างหกกับหนึ่งนะคะ จะมาตัวไหนนะคะ ระหว่างของหลักสิบล่างนะของงวดที่จะถึงเนี่ยแหละนะงวดที่สิบหกกันยายนหกหกนะ อ่าใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้อาจารย์เนาะแล้วก็อาจารย์ก็ทำสูตรนะมาให้กำลังใจท่านผู้ชมด้วยนะคะ อันนี้แต่แนวทางเนาะถ้าใครชอบเออเขาเรียกอะไรคะ ชอบแต้มเนาะ เดี๋ยวอาจารย์เขียนแต้มแต้มสูตรพิเศษให้ เขียนตรงข้างล่างนี้แล้วกัน มันจะใช้ประมาณสองบรรทัดตรงนี้แล้วกันเนาะแต้ม ถ้าเป็นสูตรพิเศษนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปเทียบกับสูตรที่เดินดีสูตร สูตรพิเศษแต้มสูตรพิเศษอ่ะถูกแล้วเนาะ แต้มสูตรพิเศษมีสองสูตรใช่ไหม สูตรที่หนึ่งนะคะ หกเก้าศูนย์สองสี่ใช่ไหมหก เก้า ศูนย์สองสี่ เรามาจับชนกับอีกหนึ่งสูตรหกหกแปดหนึ่งสาม หกแปดหนึ่งสามนะคะ แล้วจะมีสูตรมาตรฐานนะ เออเขาเรียกว่าตัวตึงเลยนะสำหรับสูตรนี้เดี๋ยวอาจารย์เปิดดูหน่อยเนาะ มันจะได้แนวทางของ เลข หกหลักนะ สูตรนี้เคยหลุดไปครั้งหนึ่งเนาะแต่งวดที่แล้วก็ไม่หลุดนะเดี๋ยวให้ให้ดูนิดนึง อาจารย์จะใช้สูตรนี้มาช่วยนะคะเนี่ยสูตรนี้แหละ สูตรที่เคยหลุดไปนะคะท่านผู้ชมเนี่ยหลุดไปตั้งแต่งวดที่ออกเก้าเก้าแต่งวดที่แล้วเนี่ยเก้าหนึ่งแต้มศูนย์ยังเข้าอยู่นะคะ กรณีของแต้มนะตั้งแต่งวดที่ออกเจ็ดศูนย์มาหกสี่ศูนย์ศูนย์แปดหนึ่งสี่นี่คือเข้าทุกงวดนะ ระยะก็ ยี่สิบสองงวดนะหลุดไปงวดหนึ่ง สูตรนี้มันจะเดินแบบแบบสามหลักนะคะสามหกเก้าสองห้าแปดนี่กับบวกสามหมดเลยนะคะทุกตัวเลยสามหกเก้าสองห้าแปดเขียนไว้ก่อน เขียนไว้ตรงนี้แล้วกัน สาม หก เก้า สองแล้วก็ห้าแล้วก็แปดอันนี้คือบวกอย่างละสามนะ สามบวกสามเป็นหกบวกสามเป็นเก้าบวกสามเป็นสิบสอง สองบวกสามเป็นห้าและห้าบวกสามเป็นแปดถ้าเราเช็คนะคะ มัน สูตรสองสูตรเนี่ยถ้าเป็นสูตร แบบไม่ใช่มาตรฐานนะห้าหลักกับสี่หลักเนี่ย มันจะชนมากสุดก็คือสามตัวเนาะ ชนสามตัวชนสองตัวแล้วก็ชนตัวหนึ่งก็มีหลายงวดนะคะมีประมาณเดี๋ยวดูก่อนเนาะอาจารย์สอนไปแล้วนะคะเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะ อธิบายให้ดูท้ายๆนะ มันจะมีการเป็นดาวนะคะท่านผู้ชมเนี่ย อย่างชนตัวเดียวเนี่ยชนแต้มแปดออกแปดศูนย์ในหนึ่งหนึ่งหนึ่งดวงนะคะ สองดวงสามดวงสี่ดวงอันเนี้ยดวงที่ห้าชนตัวเดียวมีนะคะมีหลายงวดเลยเนาะ บางทีชนสามตัวชนสองตัวนะคะ อ่าชนสามตัวชนสองตัวชนสองตัวชนสองตัวนี่ก็หลายงวดแต่ชนตัวเดียวมีนะคะหนึ่งงวดสองสองสามสี่ ห้างวดนะคะ อ่า มีโอกาสมาได้นะคะเพราะว่ามันเคยชนตัวเดียวนะคะระหว่างหกเก้าสองสี่กับหกแปดหนึ่งสามเนี่ยมันชนที่หกนะ มันชนที่หกแล้วสูตรเนี่ยหลุดไปงวดหนึ่งใช่ไหมแล้วกลับมาเดินดีหลายงวดก็ยังยังมีแต้มหกนะคะเพราะฉะนั้นถ้างวดนี้ใครจะสู้ไปที่แต้มหกก็ได้นะคะ นี่ค่ะแต้มหก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดหกมาหลักสิบใช่ไหม หกอะไรได้หกก็หกศูนย์นะแต้มหกใช่ไหม แล้วหนึ่งอะไรได้หกก็หนึ่งห้าแต้มหกก็จะมีสองตัวนี้นะคะเป็นเลข ที่น่าสนใจสำหรับงวดนี้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์วางไปเรื่อยๆนะวันนี้ประมาณสักสองสามคลิปเนาะ แล้วแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะวางครบล่างให้ในคลิปสุดท้ายสุดเลยนะว่าจะมีเลขนี้หรือเปล่า ค่ะสองสองตัวเลขนี้นะคะ ก็ให้กันไว้แล้วกันเนาะมีแค่สองตัวนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะ หกศูนย์ แล้วก็หนึ่งห้า นะคะ เพราะว่าถ้าหกมาอ่ะหกตัวนี้นะ หรือว่าหนึ่ง หก ชนนะหนึ่งชน อ่าได้เลขเดียวกันหมดเลยทุกงวดเลยแต่คนละสูตรกันใช่ไหมอ่าตามนี้เนาะ เดี๋ยวอาจารย์ลดให้แคปหน้าจอ ระยะสั้นๆนะ นี่ค่ะ ไม่ได้อีก ประมาณนี้แล้วกัน อ่ะกดแคปหน้าจอไว้เนาะทำมาด้วยกันแล้วเรียบร้อยนะคะเอาคลิปนี้ก็ฝากเป็นหลักสิบล่างนะคะแบบสองหลักทั้งสองสูตรเลยนะคะชนกันที่หกกับหนึ่งนะคะถ้าใครชอบแนวทางของแต้มนะคะก็อาจารย์ก็ฟันไปให้ที่แต้มหกนะคะอ่ะ ก็เป็นหกศูนย์กับหนึ่งห้าเดี๋ยวพบกับอาจารย์ใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ